เรือนซานบ้านซองของเพิ่นเนาะก็ ค่อนข้างแบบว่าส่วนหนึ่งก็ยัง มีแบบรุ่นสมัยเก่าเนาะ ก็บางหลังก็ ยังใหม่ นี่เป็นเส้นทางเส้นที่สองเนาะไปหลังหลังบ้าน มากับบ่าวเพ่งเพิ่นมื้อนี้ มากับยูทูบเบอร์ทางพุ่นและ ทางเมืองสามัคคีไชก็นัดกันมาพ้ออยู่นี่ก็ ชวนกันมาเที่ยว มาถ่ายคลิปอยู่เขตนอก มามามาไปก่อนเนี่ยโอ้ย ก็ค่อนข้าง แบบว่า เจริญเนาะ ก็เจริญพอสมควร ทางนี้ก็ได้ อันนี้เอามายามหน้าแล้งโอ้เขาเจ้าปลูกมันแล้วพี่น้องเอ้ย ปลูกมันแล้วปลูกแล้วนี่มันนี่ มันอยู่ใกล้กันกับเพื่อนนะเขาเจ้าเอาน้ำลงใส่ ทางบ้านนี่บ่ทันมีคนปลูกมันซ้ำทางบ้านเฮาทางนั้นฝนบ่ทันตกเนาะทางบ้านเฮา ทางนี้ฝนตกแล้วพี่น้อง แล้วก็ได้ ลงได้ปลูกไปแล้วมันต้น อาจจะเป็นผู้สาวเนาะ บอกกันอีก มาเส้นที่สอง ไปก่อนไปก่อนจานไปก่อน โอ้ หัวอ้อมครับ สารเอา เอาไม้ไผ่พี่น้อง สารคักคักอยู่ ตอนมากะลืมใส่ขากล้องนะ พอดีขากล้องว่าท่านหอดมา สั่งเมื่อวานเนี่ยเขาว่าสิพากมื้อนี้ เลยถือขากล้องนี่จับเนี่ยมันยากๆมันหนักแน่ โอ้อยู่นี่มีโรงเรียน ว่า เฮียนอยู่ทางนี้เนาะ คือโรงเรียน โรงเรียนบ้านเพิ่น โรงเรียนประถมสมบูรณ์บ้านบุ่งวาย บ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยทางนี้ ก็มี บ้างอันนี้เนาะ ก็มีข้อดีข้อเสียของมันแหละมีบ้านครอบครัวเขาเจ้าก็ แบบว่ายัง แบบเฮ็ดแบบรุ่นเก่าอยู่ มาทาง ไป กะเส้นทางกะ มาแต่ในเมืองนี่มานี่กะ กะดีพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ยบ่คือยามฝนน่ะยามนี้ยัง ไปมาสะดวกสบายอยู่ยังง่ายอยู่ยามนี้ ก็พอไปได้ ปีนี้เขาเจ้าสร้างใหม่ทาง คือ มีร้านค้าขายอาหารการกินอยู่พี่น้องเอ้ยอยู่ ในนี้เนาะ กะเส้นทางกะ ภายในเขตเทศบาลเพิ่นกะเพิ่นกะ ปูย่าง ไปเลยไปไปเลย สิออกเมื่อเลยแหละพี่น้องเอ้ยบ่าวเพ่งเพิ่นว่าถามไปเลยบ่ สิออกเมื่อเลยนั่นแหละ ว่าเฮากะ บ่มีหมู่อยู่นี่ว่าสิมาลินนำหมู่มาถ่ายคลิปเนาะ ได้ผ่านมาทางนี้ก็เลยเอาภาพบรรยากาศตามทางเนาะอยู่เขตนอกตัวเมืองพี่น้องเอ้ย โอ้ มีเขาเจ้าเลี้ยงแบะกันเนาะ มานอกตัวเมือง ก็ หลายหลักพอสมควรนะ จากจากทางย่างไปในเมืองนะ ก็สิเข้า หมู่บ้านในนี่มาฮอดนี่ก็ ใช้เวลาก็ โดนเติบ กว่าสิเข้ามาฮอดใน แต่ว่าทางมัน พอไปมานี่ก็ขี่รถกับ ง่ายอยู่เข้ามานี่แต่ว่ายามฝนนี่มันยากๆยามฝน ยามฝนมันยาก มันมีน้ำแล้วมันมื่นมันติด ปีนะบ่คืออันนี้ แต่ก่อนนะก็เคยมาอยู่ดอก บางปีแล้วเนี่ย เคยมาอยู่ ว่าปีนี้จักสิเป็นแนวใด แน่บ่าวเป้งเพิ่นใส่ไม้เพิ่นน่ะ ไม้กันลม ไปนี่บ่มีไม้กันลมนะ ข้างหลังนี่หลังหมู่บ้านนี่จะมีแม่น้ำ บ่าวเพ่งไปขับรถแบบบ่ท่าเฮาเลยนะมื้อนี้ เห็นว่าสิออกเมื่อเลยฟ้าวฟ้าวเลย คือสิฟ้าวแห้งนะบ่าวเพ่ง ว่าสิเมื่อตัดต่ออีก เทื่อลางเทื่อมื้อนี้ก็สิบ่ทันและตัดต่อให้พี่น้องได้เบิ่งมีแต่ มื้ออื่นแหละสิสิได้ลงให้เบิ่ง เพราะว่ามื้อนี้มัน กว่าสิเมื่อฮอด บ้านก็ ใช้เวลาพอสมควรนะ บ่ทันตัดต่อ บ้านใหญ่อุดม อันนี้ ก็ค่อนข้างแบบว่า เจริญพอสมควรนะก็มี ถนน ลาดยางภายในหมู่บ้านเพิ่นเนาะ ส่วนหลาย เขาเจ้าจะบ่ค่อยอยู่เรือนช่วงนี้ น่าจะขึ้นไป เก็บหมากจ้อง ขึ้นไปเก็บหมากจ้องเพิ่นเบิดแหละ ก็คือยามหน้าฝนเนาะ ยามหน้าฝนเนี่ยเขาเจ้าจะ มา อยู่อาศัยตามบ้านเรือนเขาเจ้าหลาย มื้อหน้ามีโอกาสสงกรานต์นี่ถ้าได้มานี่ก็ มันสิได้มาอีกเทื่อหนึ่งเนาะคันได้มาก็สิ มีคลิปลงให้เบิ่งตลอดแหละ คันบ่ได้มาก็สิแม่นบ่เห็น สิไปทางบ้านอื่น มื้อหน้าว่าสิ อีก สองสาม มื้อนี่ว่าสิลงไปทางพุ่นทาง บ้านบ่าวเพ่งเพิ่นเนาะ ทางบ้านบ่าวเพ่งเพิ่นป่าสิชวนมาลินบาทเพิ่นนะ ไปถ่ายคลิปแถวบาทเพิ่น ปวดแขนพี่น้องเอ้ย ฝนตกเมื่อคืนนี่ก็มัน อยาก ทางมันบ่อยากมีขี้ไงเนาะฝนตกคันฝนบ่ตกนี่โอ้ย สิฝนตกคืนนี่ ทางนี่ ยามนี่บ่เปื้อนปานใดนี่ขี่รถก็ ค่อนข้างแบบว่าไวแน่ ก็ไป ง่ายสะดวกสบายอยู่พี่น้องเอ้ย สุดก่อนเนี่ยว่าสิมาผู้เดียวแหละผู้ดีบ่าวเพ่งบอกให้ท่าเพิ่น เพิ่นอยากเฮ็ดบ้านเมืองเขาเจ้าเด้ อยากมาถ่ายคลิปนำ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเส้นทางอยู่เขตชนบทพี่น้อง ประมาณนี้ ก็ เดี๋ยวสิไป อี พี ต่อไปเนาะว่าเส้นทางอยู่บ้านเนี่ยกว่าสิฮอด ในเมืองเนี่ยว่าเขาใช้เวลาโดนส่ำใดเนาะขี่รถออกไปนะ โอ้พี่น้องเอ้ย เส้นทาง มื้อหน้ามีโอกาส มีโอกาสได้จะมาใหม่ ใกล้ปีใหม่นี่แหละ หลังสิแบบก็ได้ โอ้ เลาะขายเครื่อง โอ้ สบายดีกินเจ้า <laughs> ไงเวียดคนเวียดนะเขามาขายเครื่อง ปลูกปลูกไม้พี่น้องเอ้ย ทางครอบครัวก็มีไฟฟ้าใช้แล้ว บางครอบครัวก็บ่ทันมี ก็บ่แดดปานใดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ก็บดแหน่ ลมค่อนข้างแรง สมควรเนาะ มีลมพัดอยู่ แล้วแต่จานว่าสิไปทางใด เพราะว่า มีแต่เมื่อเลยเนาะ เออบ่กล้าไปแว่เพื่อนเราเลยบ่มีหมู่แน่ บ่มีหมู่แน่บ่กล้าไป มีแต่ สบายดีสบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพา ชมบรรยากาศ การเดินทางเนาะออกจาก หมู่บ้าน แห่งหนึ่งเนาะที่ห่างไกลจากตัวเมือง พอสมควรพี่น้องเอ้ยก็ กว่าสิมาฮอดนี่สิเข้ามาจากตัวเมืองนี่ก็ ใช้เวลา ก็หลายชั่วโมงพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังเคยแน่ทางเพิ่นเฮ็ดใหม่เดียวนี่บ่คือปีกายนี่เนาะ บางเฮาไปปีกายนี่ทางเขาเจ้ายัง ยังแบบว่ายังเป็นคุ้มเป็นบ่อเป็นบวกเป็นหนองอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดใหม่พี่น้องเอ้ยถือว่าขี่รถได้สะดวกสบายแต่ว่าจะค่อนข้างห่างไกลจากตัวเมืองใหญ่ จากตัวเมืองไซเสถาเนาะ ก็เส้นทางที่เฮามานี่ก็แม่นทาง จากหมู่บ้านหนึ่งแล้วก็อยู่เหนือบุงวายนะ สองแล้วก็บ้าน แก่มะเขือสามแล้วก็ บ้านดอนงิ้วพี่น้องเอ้ย ดอนงิ้วแล้วก็ บ้านดอนซิมเนาะดอนซิมแล้วก็บ้านวัดหลวงพี่น้องเอ้ยเนาะบ้านวัดหลวงเนี่ยกว่าสิฮอดทางย่างนี่ก็ ไกลพอสมควรพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮามาติดตามเบิ่งชมนำกันเนาะ กว่าเฮาสิมา ก่อนเฮาสิฮอดทางหลวงนะ เฮาก็ เบิ่งนำกันเนาะ ว่าใช้เวลาโดนส่ำใดกว่าเฮาสิฮอดทางหลวงมื้อนี้ เพราะว่า เฮาเคยมาแต่ช่วง สุดก่อนเนาะ แต่ ยามหน้าฝนบางปีกายนี่เนาะเฮาได้มา ก็ ใครแน่อยู่ดอกเฮามาช่วงนั้น เส้นทางก็ พอไปได้นะพี่น้อง แต่ว่าต้องได้มากับหมู่เพื่อนๆนะเพราะว่าถ้า รถเสียรถเพนี่ก็ บ่ไหว กว่าสิฮอด หมู่บ้าน อยู่ในเมืองอยู่หั่นเนาะ แล้วก็ ไอ้สิบอกนะ กันว่ารถเพ่นำทางนี่ผู้เดียวกับพ่อแห้งนะแต่ว่าเขามาผู้เดียว ครัวนี่ก็เริ่มเริ่มเพแล้วรถใหญ่นี่สิไปบ่ได้เลย เบื้องหนึ่งโยดลงเลยเด้ครัวนี่ เป็นตาย้านเนาะเบื้องหนึ่งโยดลงเบิดแล้ว เขาสิเฮ็ดใหม่เขาสิถอกปุ๋ยใส่แหละ นี่กระตุกน้อยเผาหน้าเถียงหน้า ของเขาเจ้านะ มีแต่ป่ามัน โดดเดี่ยวเนาะ ปิดหมู่บ้านไปแล้วพี่น้องเอ้ย เจอแต่ป่าแล้วบัดนี้ เบิ่งเส้นทาง โอ้ไปก็ไม่ป่าก็จูดป่า ตั้งจานเต็งเป็น เมื่อยว่าอะไรวะคอแห้งเลยบ่ คอแห้งเลยบ่
ไปขึ้นทาง
โอ้พี่น้องเอ้ยเขาจูดป่า คนตกตกแห้งนี่ก็มีหน่อไม้นะตาแดมาหาหน่อไม้แถวนี้ นั่น อาจจะมีอึ่ง มีบ่หน่อไม้ เขามาเนี่ยก็มาจากบ้านไปกับเขามาในใส่น้ำมันอยู่สามสิบพันกีบนะบ่ฮู้ว่ามันสิเหลือเท่าใด แงบแงบอยู่ เมื่อยแหละ แต่ว่าเอาเป็นคลิปใหม่ เออ ไกลสมควรพี่น้องเอ้ยกว่าสิมาฮอดนี่ อันนี้เป็นบ่อนเขาเจ้า อับเฮ็ดอันนั้นเนาะ ขัว ขัวข้ามเขาเจ้าสิเฮ็ดใหม่ สร้างใหม่ เมื่อก่อนเนี่ยมีขัวใหม่นะ ขัวใหม่ข้ามห้วยตัวนี้ไป บริษัทแอร์โทษ โอ้ โอเค โอ้ยากลำบาก จะอยู่ใกล้กับที่หน้าเนาะเขตนี้ เป็นบ่อนที่เขาเจ้าสร้างใหม่ อ่าก็ใกล้สิฮอดทางยางแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ตรงหน้าเขาเจ้าหอมเข้าทุ่งนาแซง
สบายดีพี่น้องสบายดี นี่คือ อันนี้ บรรยากาศระหว่างการเดินทางเนาะ ตัวเมืองเก่า เมืองไฟเสถาแขวงอัตตปือพี่น้องเอ้ย เส้นทางก็ก็ประมาณนี้แหละ เออ มากับบ่าวเป่งเพิ่นสองคนพี่น้องเอ้ยมา มาแต่บ้านทุ่งวายเนาะมาถ่ายคลิป วิถีชีวิตพี่น้องเพิ่นทางนั้นพี่น้องเอ้ย บ้านโพไซ